สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max Tire นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็นเชฟ CAPTIVA เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับเชฟ CAPTIVA นะคะ เป็นยาง Toyo Tire รุ่น Proxes Sport ไซส์ สองสามห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเก้า นะคะ ด้วยลวดลายยางก็จะเป็นสีร่องใหญ่ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องรีดน้ำแล้วก็ยึดเกาะถนนที่สำคัญยังเป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นแท้นะคะ ทางร้านมีรับประกันบาดบวมแตกให้ลูกค้านะคะ สามารถมาเคลมเส้นใหม่ได้ฟรีภายใน หกสิบ วัน หลังจากนั้นก็มีรับประกัน สอง ปี ห้าหมื่น โลให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถมาใช้บริการหลังการขายได้ฟรี ไม่ว่าจะเป็นสลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดค่ะ นี่ค่ะสำหรับเชฟ CAPTIVA ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง Toyo Tire รุ่น Proxes Sport นะคะ ไซส์ สองสามห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเก้า เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ทางร้านมีบริการหลังการขายให้ไม่ว่าจะเป็นสลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดนะคะสำหรับลูกค้าท่านอื่นที่สนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้าเชฟ CAPTIVA มากๆที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ